สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ จักรวาลนะคะ อยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณมีพลังงานดีๆนะคะอายะอายะ กล้องจะหล่น <laughs> ตั้งให้เห็นน้องนางฟ้าแสนสวยของเรานิดนึงนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่า จักรวาลอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ มีอะไรที่เราต้องรู้ตอนนี้หรือเปล่านะคะ ขอให้เพื่อนๆมีพลังงานดีๆเด้อไอ้ยะ ไพ่แม่หมอบินไปแล้วจ้า บินทุกทีเลยสินา อ่ะ มาดูกันนิดนึงนะคะ ว่าจักรวาลอยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณ เรื่องบางเรื่องที่มันเป็นตอนจบเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เรื่องบางอย่างจะสิ้นสุดลงนะ Universe นะคะ จักรวาลกำลังจะนำพาโชคดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมนะคะ ออกไปรับสิ่งดีๆ ค่ะ เพราะความยุติธรรมกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณรู้สึกว่า ชีวิตของเราเนี่ย มันไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยค่ะใบเตย มันดูขลุกขลัก ทำอะไรก็ ไม่ work เลยนะ ทำงานก็ถูกเขาเอาเปรียบ หาเงินหาทองก็ไม่ได้กำไรเท่าที่ควร ความยุติธรรมกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ คำตอบที่คุณกำลังเฝ้าถามกำลังตามหาอยู่ ทุกๆคำตอบเนี่ย คุณมีมันทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ว่า คุณจะยอมรับคำตอบนั้นหรือเปล่า แค่นั้นเองนะ สิ่งที่จักรวาลอยากจะสื่อกับคุณอีกก็คือ อย่ากลัวที่จะพูดในสิ่งที่มันเป็นความจริงออกไปนะคะพูดในสิ่งที่มันเป็นเสียงข้างในของเราจริงๆ ไม่ต้องกลัวที่จะพูดนะคะ Sun เห็นไหมคะ มาทั้ง Universe มาทั้งดาว มาทั้ง The Star มาทั้ง Sun เลยนะคะ เอ่อ วาดดวงอาทิตย์กลับสู่ท้องฟ้าของคุณ ก็อะไรที่มันเป็นความมืดมิดสนิทใจที่มันคลืบคลานเข้ามาในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะ จงสร้างแสงสว่างให้กับชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ มันก็เลยขึ้นมาเป็นรูปผู้หญิงที่กำลังวาดดวงอาทิตย์ในในในพื้นที่ที่มันมืดมิดสนิทใจเพราะฉะนั้นแสงสว่างอ่ะคุณสามารถเติมแต่งเติมเต็มให้ตัวเองได้นะ อย่าไปจมอยู่กับความทุกข์ความเศร้าความโศกจนมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มันไปต่อไม่ได้ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้อภัยตัวเองอย่างหมดหัวใจ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันสดใสมากกว่าเดิมนะคะ อ่า เวลาที่คุณจะทำอะไรให้คุณลองเขียนเป้าหมายออกมานะคะลองลิสต์รายการออกมา ลองเขียนเป้าหมายออกมาซิว่าอะไรที่เราจะทำเป็นลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สามนะคะ พอเราเขียนเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเราควรจะโฟกัสอะไรต่อไปนะคะ เอ่อ แล้วก็ Come home to yourself นะคะ เป็นเรื่องของการที่กลับมาบ้านของเรา กลับมาเพื่อตัวคุณเอง บ้านของเราก็คือจิตใจของเรานะคะ จิตใจของเราข้างในของเรา กลับมามองมันอีกครั้ง กลับมาโฟกัส กลับมาใส่ใจมันอีกครั้ง จริงๆแล้วชีวิตเราต้องการอะไร อะไรคือเป้าหมายของเรา อะไรคือสิ่งที่เราต้องการนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยค่ะนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องของอะไรคะ เป็นเรื่องของสมุดที่ควบคุมการเล่าเรื่องของคุณเอง ก็เป็นตัวเราเองนี่แหละ เราจะพูดถึงตัวเองแบบไหน เรามีทัศนคติกับตัวเองยังไง การที่เราเล่าหรือบ่งบอกหรือพูดอะไรที่เป็นลักษณะของการพูดถึงตัวเองในลักษณะไหนออกมา มันก็จะเป็นเช่นนั้น ถ้าคุณบอกว่าคุณสวยก็คือคุณสวย ถ้าคุณบอกว่าคุณขี้เหร่คุณก็มันก็เป็นอย่างนั้นอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเล่าออกมา สิ่งที่เราสะท้อนออกมาจากจากปากของเรา มันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นระวังสิ่งที่มันเป็นคำพูดที่มันเป็นคำพูดลบๆด้วยนะคะ และไพ่ใบนี้ก็เป็นเรื่องของการ forgive การให้อภัยเนาะ จงให้อภัย จงให้โอกาสตัวเอง อะไรที่มันผิดพลาด อะไรที่มันผ่านไปแล้ว ผ่านแล้วก็ผ่านไปนะ อย่าคิดวน อย่าคิดซ้ำ อย่าไปนั่งลำพึงลำพัน เฝ้าโทษแต่ตัวเองว่าฉันไม่ดีใช่ไหม ฉันแย่ใช่ไหม ฉันอะไรนู่นนี่นั่น หยุดนะคะ หยุดโทษตัวเอง แล้วเอาใหม่ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาใหม่ เริ่มต้นใหม่ซะนะ move on นะคะ อย่าไปฝังจิตฝังใจอยู่กับเรื่องที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น forgive นะคะ ให้อภัยตัวเองซะนะคะ แล้วก็โฟกัสไปในสิ่งที่มันจะทำให้จิตใจของเราสดใสและเบิกบานเนาะ วันนี้เราก็รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์ สิบ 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 นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆโชคดี แล้วก็มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ